สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เขาถามว่าฟังมาหลายคลิปแล้วครับ ส่วนมากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ DF ไล่ตาม DM มีไหมครับ DM ไล่ตาม DF คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเส้นทางของ twin flame ส่วนใหญ่นะคะ Divine Feminine ถึงเป็นฝ่ายไล่ตามก่อน แต่ในบางกรณีที่หายากนะคะ กลับกลายเป็น Divine Masculine ค่ะ ที่ไล่ตามกลับมาอย่างลึกซึ้งและก็แน่วแน่ วันนี้เราจะมาถอดรหัส สิบสาม เหตุผลนะคะ ลึกๆ ที่ว่าทำไม DM ตื่นขึ้นและเป็นฝ่ายไล่ตาม DF หากคุณอยู่ในเส้นทางนี้นะคะ คลิปนี้อาจเป็นคำตอบที่จิตวิญญาณของคุณกำลังรออยู่ ในบริบทของความสัมพันธ์ twin flame นะคะ หรือว่าเปลวไฟคู่คำว่า DF Divine Feminine และ DM Divine Masculine ถูกใช้เพื่ออธิบายพลังงานฝ่ายหญิงและฝ่ายชายค่ะ ไม่จำเป็นต้องตรงกับเพศทางกายภาพค่ะ ซึ่งจะมีพฤติกรรมและบทบาทต่างกันในเส้นทางแห่งการตื่นรู้และการรวมตัวกันอีกครั้ง ในคำถามที่ว่ามีไหมในกรณี DM ไล่ตาม DF หรือมีแต่ DF ไล่ตาม DM นะคะคำตอบก็คือมีแน่นอนค่ะ กรณีที่
DM ไล่ตาม DF
แต่ค่อนข้างน้อยกว่ากรณีที่ DF ไล่ตาม DM ค่ะ เพราะโดยธรรมชาติของพลังงาน DF มักจะรู้ตัวหรือว่าตื่นรู้ก่อน จึงเริ่มขบวนการไล่ตามหรือว่าพยายามเชื่อมโยงกับ DM ก่อนค่ะ DM นะคะมักจะหลบหนีหรือว่ายังไม่พร้อมในช่วงแรกๆค่ะ เพราะเขายังไม่เข้าใจว่าความเชื่อมโยงนี้ลึกซึ้งแค่ไหน หรือว่ายังมีอีโก้บาดแผลและก็ความกลัวที่ต้องเยียวยาค่ะ แต่เมื่อ DF หยุดไล่นะคะ DM จะเริ่มวิ่งกลับมา เมื่อ DF เริ่มทำงานภายในนะคะ เยียวยาตัวเองแล้วก็หยุดยึดติดกับความสัมพันธ์ DM ก็จะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังงานค่ะ และเริ่มไล่ตาม เพราะพลังงานดึงดูดยังคงอยู่ค่ะ ส่วนพฤติกรรมแบบกลับด้านนะคะ บางกรณีที่พบน้อยแต่มีจริงค่ะ DM ตื่นรู้ก่อนแล้วก็พยายามไล่ตาม DF ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ถ้า DM มีความไวทางจิตวิญญาณสูง หรือเคยทำงานภายในมาก่อนแล้วค่ะ ในกรณีนี้นะคะ DF อาจเป็นคนกลัวค่ะ หรือยังไม่พร้อมเช่นกัน สรุปนะคะ ส่วนใหญ่ DF ไล่ตาม DM เพราะตื่นรู้ก่อนค่ะ แต่มีบางกรณีนะคะ DM ไล่ตาม DF โดยเฉพาะในช่วงกลาง หรือช่วงปลายของเส้นทางเมื่อ DF ปล่อยวางค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ twin flame ไม่ได้อยู่ในกรอบไล่หรือว่าตามค่ะ แต่เป็นการเติบโตและหลอมรวมพลังงานในตัวเองทั้งคู่ มาดู สิบสาม สาเหตุกันนะคะ ที่อธิบายว่าทำไม DM ถึงเป็นฝ่ายไล่ตาม DF นะคะ ซึ่งเป็นกรณีที่พบน้อยกว่า แต่ก็มีจริงค่ะ และก็มักจะเกิดขึ้นตามความเปลี่ยนแปลงอย่างลึกในตัว DM หรือว่าพลังงานความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ค่ะ สิบสาม สาเหตุที่ DM ไล่ตาม DF แบบละเอียดนะคะ หนึ่ง DM ตื่นรู้ก่อน DF ในบางครั้งนะคะ DM คือฝ่ายที่สัมผัสถึงการเชื่อมโยงจิตวิญญาณก่อน และรู้ทันทีว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ธรรมดาค่ะ เขาอาจมีประสบการณ์ทางจิต เช่น ฝันถึง DF ซ้ำๆ หรือว่าได้ยินเสียงจากภายใน หรือรับสัญญาณจักรวาลเร็วกว่า DF สอง DM ผ่านการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมาระยะหนึ่งแล้ว DM ที่เคยผ่านช่วง Dark Night of the Soul หรือว่าเคยฝึกโยคะสมาธิ หรือว่า Healing มาก่อนนะคะ จะมีความเข้าใจเรื่องพลังงาน แล้วก็การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ ค่อนข้างที่จะมากพอที่จะรับรู้ว่า DF คือ twin flame ของเขาค่ะ สาม DF ยังอยู่ในพลังงานบาดแผลหรือยังไม่ตื่นรู้ DF บางคนนะคะยังติดอยู่กับการบาดเจ็บ ความกลัว หรือว่าความรู้สึกไม่คู่ควร ทำให้เธอถอยหนีหรือว่ายังไม่เปิดรับ DM ที่รู้ตัวแล้วนะคะ จึงต้องเป็นฝ่ายเข้าหา เพื่อที่จะกระตุ้นให้ DF เริ่มตื่นรู้ค่ะ สี่ DM ได้รับแรงกระตุ้นจากจักรวาล DM บางคนนะคะถูกผลักโดยเหตุการณ์ เช่น เหตุการณ์ช็อกทางอารมณ์ ความฝันชัดเจน หรือการสูญเสียบางอย่าง สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้เขารู้ว่า DF คือคีย์สำคัญในเส้นทางชีวิตของเขา ห้า DF เรียนรู้การปล่อยวางอย่างแท้จริง เมื่อ DF ไม่ยึดติดนะคะ ไม่ไล่ตาม และโฟกัสที่การเติบโตภายใน DM จะรู้สึกถึงช่องว่างพลังงาน และเริ่มกลับเข้ามาเพื่อเชื่อมโยงอีกครั้งค่ะ หก DM เคยเสีย DF ไปและรู้สึกถึงความว่างเปล่า การห่างกันหรือการแยกจากกันช่วง separation นะคะ จะทำให้ DM ตระหนักรู้ว่าไม่มีใครเติมเต็มเขาได้เหมือน DF ความว่างนี้นะคะจะผลักให้เขาไล่ตามกลับมา เจ็ด DM เห็น DF ประสบความสำเร็จและสงบสุข เมื่อ DF เติบโตนะคะ มีความสุข
โดยไม่ต้องมี DM อยู่ข้าง ๆ
DM เขาจะรู้สึกทั้งชื่นชมและถูกดึงดูดกลับไป เพราะเธอนะคะกลายเป็นพลังงานบริบูรณ์ที่เขาต้องการค่ะ แปด DM ได้รับสัญญาณซ้ำๆจากจักรวาล เช่น เห็นเลข หนึ่ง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  สอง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  หรือชื่อ DF บ่อยๆ เหตุการณ์ที่บังเอิญเกินไปนะคะ จะทำให้เขาเริ่มสงสัย แล้วก็ตัดสินใจติดตามหรือว่าทวงคืนความสัมพันธ์ เก้า DM ผ่านขบวนการการฮีลบาดแผลภายในแล้ว เมื่อเขานะคะได้เยียวยาบาดแผลในวัยเด็ก ความรู้สึกไม่คู่ควร ความกลัวการถูกปฏิเสธ เขาก็จะมีความกล้าพอที่จะเปิดใจแล้วก็ไล่ตาม DF ค่ะ สิบ DM รู้สึกถึงพลังงานจากภายในเมื่อ DF หายไป เมื่อ DF ตัดขาดหรือว่าเงียบหายนะคะ พลังงานของเธอหายไปจากสนามพลังงานของเขา เขาก็จะเริ่มรู้สึกถึงความไม่สมดุลค่ะ และเริ่มออกตามหาทั้งในทางกายภาพแล้วก็ทางจิต สิบเอ็ด DF ยกระดับความถี่พลังงานของตนจน DM สัมผัสได้ เมื่อ DF พัฒนาจิตวิญญาณสูงขึ้นนะคะ เช่น เข้าใจความรักไร้เงื่อนไข มีพลังงาน feminine ที่อ่อนโยน แต่นิ่งแน่นขึ้นนะคะ DM จะถูกดึงกลับมาด้วยแรงดึงดูดทางพลังงานอย่างทรงพลังค่ะ สิบสอง DM เห็นว่า DF คือกระจกที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้อีก ในที่สุดนะคะ DM จะเข้าใจว่าเขาไม่สามารถหนีจากการเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริงผ่าน DF ได้ค่ะ และเขาก็จำเป็นที่จะต้องกลับมาเผชิญหน้าเรียนรู้และรวมพลังค่ะ สิบสาม DM เริ่มเข้าใจความรักแบบวิญญาณ เมื่อผ่านประสบการณ์รักโลกๆนะคะ จนหมดแรง เขาก็จะเริ่มเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเติบโต เขาจะกลับมาเพื่อเชื่อมโยงกับ DF ด้วยหัวใจที่เปิดออกอย่างแท้จริงค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายไล่หรือใครจะถอยนะคะ พลังงานของ twin flame ไม่เคยสูญหายไปไหน มันเพียงแต่รอจังหวะที่พลังงานทั้งสองจะพร้อมรวมเป็นหนึ่งค่ะ ขอให้คุณใช้ช่วงเวลาของการแยกจากเพื่อกลับมารวมพลังภายใน และรู้ว่าเมื่อคุณรักตัวเองอย่างแท้จริงแล้วนะคะ ฝ่ายตรงข้ามนะคะ จะไม่มีทางละสายตาจากคุณได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ